สวัสดีค่ะ ชมพู่นะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาอัปเดตจมูกครบรอบ หนึ่ง ปี สี่ เดือนค่ะ ที่ The White Clinic ค่ะ ตอนนั้นที่หนูอยากทำจมูกนะคะ เพราะว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีดั้งเลย แล้วคือแบบหน้ามันไม่มีมิติ แล้วหนูเนี่ยเป็นคนที่อยากเข้าวงการบันเทิงค่ะ อยากเป็นนักแสดง หนูก็เลยแบบอ่าหนึ่งคือต้องหน้าตาดีก่อนใช่ไหมหนูก็เลยหาที่ทำจมูกค่ะ ก็เจอเพจ The White Clinic ค่ะ หนูก็เลื่อนดูโปรเลื่อนดูราคา หนูก็คุยกับแม่สอบถามแม่แล้วก็เลือกทำเลยค่ะ ผลลัพธ์หลังทำจมูกนะคะ หนูพึงพอใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทรงสวยแล้วก็ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ คือบางคนอะดูไม่ออกเลยว่าหนูทำแต่แบบสวยมากๆเลยค่ะ หลังเสริมจมูกไปนะคะ หนูก็ดูแลปกติเลยค่ะ ประคบเย็นแล้วก็ดื่มน้ำมะพร้าวค่ะ ก็คือมันไม่ค่อยบวมไม่ค่อยช้ำอะค่ะ ประมาณ เจ็ดแปด วันของหนูก็หายดีแล้วค่ะ หนูนะคะอยากจะฝากถึงพี่ๆน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆที่อยากทำนะคะ ให้มาที่ The White Clinic เลยนะคะ ให้เขาดูแลความสวยให้เรานั่นเองค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ